ำลังจะมี fan meet เดี่ยว
ครับ
ในชีวิตครั้งแรกรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ดีใจมากครับเพราะว่ามันเป็น ไม่ใช่แค่ fan meet เดี่ยวจริงๆเป็น fan meet ของผมครั้งแรกเลยแล้วก็มันก็
เออ
เกิดขึ้นหลังจากที่เราก็ออกมาดูแลตัวเองด้วยอะไรเงี้ยตั้งแต่เราทำ Billkin Entertainment มาเราก็จริงๆดีใจมากที่ตอนนี้เหมือนว่าก็บัตรโซเอาไปแล้วเลย
เตรียมงานตัวเอาด้วยเออ
ครับ ดีใจมากดีใจมากเพราะว่า คือ เหมือนกับว่าพอเราออกมาดูแลตัวเองเราก็มีจริงๆมีความกดดันหลายอย่างเลยครับว่า
เออ
เราก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่เราทำมันแบบมันจะถูกมันจะผิดหรือว่ามันจะดีหรือว่ามันจะแบบเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเหมือนเราทำแล้วมันบัตรขายหมดเราก็ดีใจครับแล้วก็รู้สึกว่าเราใน part ต่อไปเราก็เต็มที่ในการที่เราจะรับผิดชอบกับความคาดหวังที่คนอยากจะมาดูด้วย
แล้วเราเตรียมความพิเศษเราเตรียมความพิเศษไว้ยังไงบ้าง
เออ อ่ะ
ก็ จริงๆ จริงๆพอเป็นครั้งแรกด้วยอะไรเงี้ยครับเราก็รู้สึกว่า
เออ
พอเป็น fan meet เรารู้สึกว่าเราเวลาที่เราโชว์อะไรเงี้ยเราอยากจะมองเห็นหน้าทุกคนแบบ
อ๋อ
เราก็รู้สึกว่าเราอยากให้บรรยากาศมันอบอุ่นแล้วเราก็สามารถเหมือนดูแลทุกคนได้ทั่วถึงด้วยอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าจัดที่รัชดาลัยรู้สึกว่าเป็นที่ที่เราเหมือนยังสามารถ sync ด้วยกันได้ทั้งหมดจริงๆเลย
มีคนถามว่าเพิ่มรอบอีกทีไหวไหมคะ
คือจริงๆผมไม่อยากจัดวันที่8ก็คือเป็นวันเกิดอะไรเงี้ย
เออ อ่า
คือถ้าเป็นวันนั้นน่ะมันก็จะเหมือนกับว่าได้แค่นี้ถ้าเป็นวันอื่นเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะ เดี๋ยวมันจะไม่ใช่วันเกิดเรากลัวว่ามันจะแบบพิเศษไม่เท่ากันเลย
ซึ่งมันเป็นวันที่พิเศษสำหรับเราด้วยสำหรับแฟนคลับด้วยโอ้
ครับ ใช่
แล้วบิวกิ้นเตรียมความพิเศษไว้ให้กับแฟนๆยังไงบ้างคะตอนนี้
คิด
ก็จริงๆหลายอย่างเลยครับทั้ง ใน part ของการเป็นศิลปินด้วยแล้วก็ใน part ของตัวตนของเราด้วยที่จริงๆเราก็ ลงไปทำเลยหลายอย่างที่เราอาจจะไม่เคยทำหรือเราก็ ลงไป
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เออมีอ้า
สวัสดีครับ
ว
ก็ลงไป เหมือนลงไปโฟกัสกับสิ่งที่เหมือนกับว่า เราทำอยู่แล้วทำมันให้ลึกลงไปด้วย
คนนี้ไปไหมอ่ะ
อะไรนะ
เราคุยกันยังไงแล้วนะ
เขาไปไหมต้องถามเขา
fan meeting เขาอ่ะ
เกินปุยมุย
เออ
เกินปุยมุยเหรอ
เกินปุยมุ้ย
ที่จริงงานไหนครับ fan meeting เหรอครับ
fan meet
ก็เดี๋ยวขอลองดูตารางงานอีกทีครับผมเพราะว่าที่จริงตอนที่วางไว้อะก็เหมือนจะเหลือบๆกันแต่ถ้าโยกได้โยกไม่ได้ยังไงก็เดี๋ยว
อืมอืม
รออัปเดตอีกทีอะไรนะครับ
เป็นวันพิเศษเขานะ
เป็นวันเกิดเขาเลยเหรอ
อืม
วันพิเศษของเราไม่รู้เป็นวันพิเศษของเขาหรือเปล่า
โอ้
เราก็ไม่รู้ไง
ถ้าไปได้อะไร เอางี้เลย
เออ
เดี๋ยวเราคุยกันด้วยผลประโยชน์เหรอตอนนี้
ฮะ
มาเราพูดอยู่แล้วเพราะว่าเราสู้ของวันเกิดเตรียมให้เขาแต่4 เดือนที่แล้ว
โอ้ อ่ะบอกเขาสิถ้าเขาไปแล้วเขาจะได้อะไร
ตั๋วฟรีกี่ใบ
เตรียมไว้ให้เขาทั้งบ้านอยู่แล้ว
โอ้
เตรียมไว้ให้เขาทั้งบ้านอยู่แล้วนะ
อ่าต้องไปแล้วแหละ
ก็จริงๆคุยกันตล ว่าพอทีมฝั่ง Entertainment อะไรเงี้ยพี่เบลอะไรเงี้ยที่เหมือนว่าก็ทำงานด้วยกันทั้งคู่เลยครับแล้วก็จะมีการเหมือน มันก็จะมีการเหมือนแบบคุยกันแล้วก็ปรึกษาแชร์กันอยู่ตลอดทุกเรื่องอยู่แล้ว
แล้วเราแล้วเพลงเขาก็เพิ่งปล่อยออกมา
อ๋อครับผม
ชอบเพลงชอบไหมเพลงเขาอ่ะ
เวลา
อ๋อโตริมนนทนนท์
ไม่ใช่
นนทนนท์
ชอบตัวเองตอนอยู่เวลาอยู่กับเธอ
โต๊ะริมนนทนนท์
เออชอบเวลา
ชอบไป
ชอบเพลงตอนอยู่กับเธอ
ชอบตัวเองตอนอยู่กับเธอ
เออ
ก็ชอบนะ
ครับ
เออ
แล้ว บิวกิ้นชอบไหม ชอบบิวกิ้นชอบตอนอยู่กับพีพีไหม
หมายถึงชอบเพลงหรือชอบ
เพลงมันบอกว่าชอบเวลาชอบตอนอยู่กับเธอแล้วชอบตอนที่อยู่กับพีพีไหม
ครับ ก็ดีครับเขาเป็นคนน่ารัก
เออ ยังไงล่ะ เราอะยังไงล่ะ
ยังไงล่ะ
เราออกมากลางคันเรางงเหมือนกันนะว่าทำไมอยู่ดีมันเริ่มมาตรงนี้เลยอ่ะ
แต่เราก็เก่งนะ
เออเราก็ฮะ
ตามทันตามทัน
เออเออ
พีพีเพลงนี้เป็นไงบ้าง
เพลงชอบตัวเองอยู่กับเธอขอเพลงของพี่บิวครับ ก็จริงๆก็ได้ดูได้ฟังแล้วอะไรเงี้ยครับผมก็ดีครับก็พี่ว่าก็น่ารักดีแล้วเป็นเอาจริงๆเป็นโปรเจกต์ที่เขาตั้งใจมากๆด้วยเป็นเพลง เราบอกได้เลยไหม ห้าเพลง
บอกไปแล้ว
อ๋อ
จริงๆอะบอกไม่ได้แต่ว่าผมพูดไปแล้ว
อ๋อที่จริงมันห้าเพลงเนี้ยเป็นเพลงที่เขาตั้งใจมากครับผมก็ที่จริงอยากให้ทุกคนดูทุกๆเพลงของเขาเลยไม่ว่าจะเป็นแบบ1 2 3 4 5ก็ลองแบบลองดูแล้วกันครับผมเพราะว่าโปรเจกต์เนี้ยเหมือนเขาตั้งใจทำจริงๆแล้วเขาก็แบบพยายามกับโปรเจกต์
แล้วแชร์เพลงเขาหรือยังเราอ่ะ
เราไม่แชร์แต่เราบอกคนอื่นตลอด
โอ้
ทำไมไม่แช่กลัวออกนอกหน้าเหรอหรือยังไงพีพีกลัวออกนอกหน้าเลยไม่กล้าแชร์
อะไรนะฮะ ก็ปกติหนูก็เป็นคนแบบลง story อะไรอย่างเงี้ยน้อยอยู่แล้ว
ดู หน้าบิวกินด้วย
อะไรฮะโอ้ยผมไม่ติดใจอะไรอยู่แล้ว
มันก็ลงน้อยอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็บอกคนรอบตัวตลอด
เออ
พูดถึงตลอดครับ
แต่เรื่องของเราบ้าง
ก็ของหนูเหรอ
ใช่
เรื่องของเราบ้าง
เรื่องไหนอ่ะ
เดี๋ยวคิดดูก่อนให้กำลังใจพีพีก่อน
ได้ข่าวว่าไม่รับพรีเซนเตอร์ไป 20 ตัว
งาน พรีเซนเตอร์ไป 20 กว่าตัวคืออะไร
อืม
แปลว่าอะไรอ่ะ
มันฮอตขนาดนั้น
ก็ มันไม่อาจจะไม่ประมาณแล้วกันครับมันอาจจะไม่ถึงขนาดนั้นนะผมก็ที่จริงตัว PMP ก็พยายามจะคือเหมือนบางอย่างอะครับที่เช็คมาอะไรเงี้ยตัวเราอ่ะเรารู้สึกว่า คือไลฟ์สไตล์เราอาจจะไม่ matching กับสินค้านั้นหรือเปล่าแล้วเราจะ present สินค้านั้นยังไงเราก็อยากจะรับงานมามันก็คือหน้าที่เราใช่ไหมครับเราก็อยากจะทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดเราอยากจะ present สิ่งที่เรารับมาให้ดีที่สุดด้วยครับ
คือเอาตัวเราเป็นหลักในการที่แบบจะ เรื่องเงินเรื่องอะไรไม่
บางคนเสียดายเงินอ่ะมันเยอะมากนะ 20
เกี่ยว <laughs> เออ รับไปหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็ต้องเงินก็เกี่ยวด้วยเพราะเราจะเอามาให้คนนี้นิดหน่อย
อ่าแต่ว่าเน้นแบบไลฟ์สไตล์ให้เข้ากับเรา
ครับพยายาม matching ให้มันสไตล์เดียวกับเราความเป็นเราด้วยหรือว่าการที่เราจะ present สินค้านี้อยากให้คนเชื่อจริงๆด้วยว่าเราใช้จริงๆนะ
เสียดายไหมคะจริงๆเพราะว่าก็เยอะที่ปฏิเสธไปอะไรอย่างเงี้ย
ก็บางงานมองกลับไปก็อาจจะเสียดายบ้างครับผมแต่เมื่อเราตัดสินใจแล้วเราคิดแล้วอะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเป็นบทเรียนแล้วกันอะไรเงี้ยครับ
คนเดียวเลย
เป็นบทเรียน
คนเรียนเลยเหรอลูก
ราคาแพง
อ๋อ
พักตัวมีส่วนไหนที่ยังเป็นพรีเซนเตอร์ได้บ้างพี่
ก็ยังขาด
ยังเหลือไหมยังเหลืออยู่ไหม
ยังขาดอะไรลูก
ยังเหลือฟันกับผิวกายนะ
เออเดี๋ยวเข้าเลยเดี๋ยวเข้าเลยเนี่ย
เออ ได้เนาะ ฟันกับผิวกาย
เพราะฮอตมากจริงๆตอนนี้คนทุกคนโอ้โหพีพีฮอตทั้งล่างแล้วตอนเนี้ย
ขอบคุณครับขอบคุณเหมือนกัน
เออ
หรือว่าจะอะไรต่างๆก็ได้หมด
ได้หมด
เข้าไปที่ใน bio อินสตาแกรมของน้องพีพีได้เลย
โอเคเนาะ
งานคู่ Summer Sonic ตอนนี้ซ้อมไปถึงไหนแล้ว
ตอนนี้ได้สัก70%
เริ่ม
70% แล้วครับ
ซ้อมแล้วใช่ไหม
เปอร์เซ็นต์
เยอะมากๆแล้วครับ
ก็จริงๆเหลือซ้อมเต้นจริงๆเกือบเสร็จแล้วตอนนี้ก็เหลือ run through หรือว่าพวกเจาะ detail อะไรเงี้ยแต่ร้องก็เหลืออีกสองสามครั้งเลยครับก็จริงๆตอนนี้ทุกอย่างมันนิ่งหมดแล้วเหลือแค่เราลงไปทำมันให้ได้อย่างที่เราอยากทำมากกว่า
ก็เป็นเซอร์ไพรส์สิพี่
อ๋อ
ก็เป็นเซอร์ไพรส์อาจจะไม่ได้เยอะมากอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ก็พยายามทำให้มันมี
เซอร์ไพรส์
story มีกิมมิคเข้าไปในโชว์ด้วยครับ
อันนี้คุยกับใครนะมีคนโทรมา อ๋อโอเคโอเค
ตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วพี่กินที่แบบยังติดขัดอะไรอยู่ส่วนไหนบ้าง
อะไรนะครับ
ตอนนี้ไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเรื่องความสมบูรณ์ของมัน
ก็จริงๆได้สัก70แล้วครับเหลือแค่ เรื่องของการมาเจาะท่าเต้นหรือว่าเรื่องของการ ตอนนี้มันยังซ้อมแยกอยู่ร้องกับเต้นตั้งแต่ครั้งหน้าเป็นต้นไปเนี่ยเราจะเอา session เต้นกับร้องมารวมกันแล้วก็ทำให้มันเป็นโชว์จริงๆครับ
เต้นครั้งนี้จะบิวขึ้นไหมพี่บิวกิน
อะไรอะไรนะ
เออ
เรื่องเต้นเนี่ย
ซ้อมเต้นมาหรือเปล่า
Movement movement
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 อาจจะไม่ได้เต้นนะครับเป็น blocking มากกว่าเป็นเหมือนว่าการแบบให้ตัวเองเหมือนว่าอยู่กับเพลงได้ดูแล้วไม่เขินอะไรอย่างงี้มากกว่า
อ่า
ครับ
โอเคนะขอบคุณค่
โอเค เด็ก
ขอบ
ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
คุณนะครับขอบคุณนะครับ
อ่ะ
ๆยืนคู่กันอินเสิร์ตลูก
รวม